ก็กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับกับ ชมรมทหารพรานนะครับ แล้วก็สมาคมทหารเสือพรานนะครับกท333ก็จะได้ใช้สอย การดีๆนะครับเพื่อน้องๆอีกหนึ่งวันนะครับโซนด้านหน้านะครับ ของเรานะครับ เรียงแถวหน้ากระดานเลยครับนั่งเป็นแถวเลยฮะ นะครับ <laughs> เอาเข้าไปอยู่ดีนะครับให้มีที่ โรงเรียนน้อยนะครับโรงเรียนน้อยผมไปหลายมณฑลอยู่นะฮะ
กราบเรียน คณะผู้ใหญ่ใจดี โครงการปันน้ำใจที่รักและเคารพทุกท่านครับ ก็ ในนาม พี่น้องชาวบ้านฝายป่าบัวคณะครูบุคลากร คณะกรรมการสถานศึกษานักเรียน วันนี้เป็น วันที่มีความสุขที่สุดนะครับ ที่ มีผู้ใหญ่ใจดี ได้มีน้ำจิตน้ำใจเดินทางมาไกล เพื่อมอบสิ่งที่ดีๆครั้งหนึ่งในชีวิตให้กับ ลูกๆ
นางสาวเพ็ญพักภูมิลาค่ะผู้อำนวยการโรงเรียนบ้าน หนองคูขาดค่ะโรงเรียนเราก็มีเด็กตัวเล็กๆนะคะแล้วก็คุณครูไม่กี่ท่านแต่ว่าที่ทั้งในเรื่องอาหารสถานที่จัดเต็นท์ต่างๆอะไรเนี่ยค่ะก็ได้รับความร่วมมืออย่างดีจากผู้ปกครองค่ะแล้วก็ในชุมชนนี่แหละค่ะที่ทำให้เกิดงานวันนี้ได้ก็ต้องขอขอบคุณคุณพ่อคุณแม่นะคะคุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองทุกท่านนะคะที่ช่วยกันจัดงาน
ครับผมผู้นำมวลชนทสปชกรมนนะครับสัติพงษ์ทุมเที่ยงนะครับเป็นผู้นำมวลชนในเขตกรมนจังหวัดมหาสารคามนะครับที่ทำโครงการปันน้ำใจนะครับแล้วก็ได้ร่วม มือกับชมรมทหารพรานอีก2ชมรมนะครับ บอกได้เลยว่าเป็นวันเสียงปืนแตกก็คือชาวบ้านได้ร่วมต่อสู้นะครับขับเคลื่อนนะครับองค์กรหน่วยงานของภาครัฐนะครับช่วยเหลือนะครับในการขับปันน้ำใจทสปชกรมนเขตจังหวัดมหาสารคามครับผม
ยิ่งครับทางสมาคมของเราครับนักรบนิรนาม33ของเราครับ ช่วยเหลือเด็กยากไร้ในโรงเรียนนี้นะครับเพราะว่านำทีมจากเพื่อนสมาชิกแล้วก็ทางชมรมสะพานกรุงเทพมหานครของเรานะครับ
ฉายาคือมาดามส้มนะคะ ชื่อจริงคือดร.พิมพ์ไหมทองศักดิพัฒน์โภคินนะคะ วันนี้เผอิญว่าทางผู้นำนะคะ ได้เชิญมาร่วมโครงการนี้นะคะ วันนี้ก็ดีใจนะคะ ที่ได้มาร่วมงานนี้เป็นครั้งแรกนะคะ แล้วก็เห็นแต่ละท่านมาณที่นี้ก็มีความยินดีเป็นอย่างยิ่งนะคะ ที่วันนี้ได้มาช่วยเหลือ เด็กน้องๆในรุ่นลูกแล้วนะคะ ก็น่ารักกัน
ครับสวัสดีครับพี่น้อง กรมทหารพรานค่ายธงชัยนะครับ จะเหนือจะใต้จะน้ำท่วม ไฟไหม้ หรือว่าเกิด อุทกภัยต่างๆชมรมทหารพรานไปทุกที่ขอขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่ช่วย ในทุนการศึกษาและเครื่องกีฬา ให้กับน้องๆ
ของทสปชที่เราได้ทำเพื่อสร้างความเข้มแข็งให้กับหมู่บ้าน ปกติจะมีหมู่บ้านชายแดนนะครับอันนี้เป็นตอนในแต่ว่าก็คงไม่มีอะไรมากนอกจากกล่าวความขอบคุณแล้ว นะครับแล้วเราก็จะช่วยกันพัฒนา งานของทสปช ให้ยิ่งยิ่งขึ้นไปขอขอบคุณมากครับ
นายกองค์การบริหารส่วนตำบลหนองคูขาด พี่น้องทหารพราน ท่านผู้อำนวยการรพสตหนองคูขาด คณะ ช่วยเหลือเด็กนักเรียนอุปกรณ์กีฬาและทุนการศึกษา ให้กับเด็กน้อยบ้าน ฝายป่าบัวนะครับ ผมก็ดีใจและชื่นชม ในความขืดความอ่านว่า เพิ่นก็เป็นลูกบลบือเนาะแต่ว่าคิดน้ำลูกน้ำหลานโรงเรียนใดที่มันด้อยโอกาส เพิ่นที่ มีโครงการเข้าไปนะครับ
ทสปช.กอรมนจังหวัดมหาสารคาม
ทุนการศึกษาจำนวน9ทุนนะครับ
ขออนุญาตกล้องนี้ครับ ครับ หนึ่งสองอีกทีนะครับหนึ่งสองโอเคครับผมชุดต่อมองกล้องครับมองกล้องครับหนึ่งสอง โอเค กล้องนะครับ ขออนุญาตครับ กล้องครับ โอเคครับเชิญครับ โอเคครับ
ผู้ใหญ่ใจดีที่มอบทุนการศึกษาและสิ่งของให้พวกหนูขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับผมกัมปนาทน้อยพุกนะครับ รองประธานชมรมทหารพรานค่ายปองธงชัยกรุงเทพมหานครนะครับวันนี้ก็ได้นำสิ่งของ มามอบให้ โรงเรียนบ้านฝายป่าบัวที่อำเภอบรบือ จังหวัดมหาสารคามนะครับ วันนี้ก็ได้ รับมอบสิ่งของจากผู้ใหญ่ใจดีผู้มีจิตศรัทธานะครับที่ได้มอบสิ่งของ และทุนการศึกษา มอบให้น้องๆที่อยู่ในถิ่นทุรกันดารนะครับ ผมในนามของชมรมทหารพรานค่ายปองชัยจึงขอขอบคุณมาณโอกาสนี้ขอบคุณมากครับ
ฉันนางสาวเพ็ญพักภูมิลาค่ะผู้อำนวยการโรงเรียนฝ่ายป่าบัวค่ะก็ขอขอบคุณท่านผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านนะคะที่ได้เมตตาโรงเรียนบ้านฝ่ายป่าบัวค่ะโรงเรียนบ้านฝ่ายป่าบัวเป็นโรงเรียนเล็กๆค่ะมีเด็กแค่29 คนนะคะวันนี้ก็ได้รับทุนการศึกษาแล้วก็อุปกรณ์การเรียนการสอนอุปกรณ์กีฬาค่ะก็ทางโรงเรียนและคณะครูก็ จะพยายามและก็ตั้งใจที่จะดูแลนักเรียนนะคะแล้วก็พัฒนานักเรียนให้สมกับที่ท่านผู้ใหญ่ใจดีได้มอบโอกาสให้พวกเราค่ะขอบคุณค่ะ